ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับมื้อนี้นะครับแบตตัดเป็นพิเศษเลยนะครับ กล้องจะถูกตัดอยู่เรื่อยๆเพราะว่าฮ้อนพิเศษนะครับฉะนั้นแล้วแอดจะพาเข้าไปเบิ้งตัวเลขแนวทาง ที่ คุณแม่หน่อยนะครับแม่หน่อยเพิ่นจุดไว้นะครับ นี่ครับ926629นะครับ เป็นตัวเลขกับหลังหันนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับเป็นตัวเลขกับหลังหัน926หรือว่า629นะครับ นี่ครับเป็นตัวเลขกับหลังหันนะครับ โบโลคือกันนะครับแปลกน่าแปลกที่สุดเลยนะครับสำหรับ ตัวเลขธูปมือนี้นะครับ บ่เคยมีกำลังหันแบบนี้นะครับมือนี้เป็นตัวเลขที่กำลังหันนะครับ หรือว่าปูเพิ่นจะให้ตัวนี้เนาะครับเนาะ926เนาะปูเนาะ926หรือว่า629นะครับ ปู่แสนคำนะครับ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย ให้ลูกเต้าเห็นเป็นตัวเลขแนวทางที่มีโชคมีลาภในงวดประจำวันที่16มิถุนายน2565นี่เด้อปู่เด้อให้ปู่ดลจิตดลใจให้ลูก ให้หลานให้ลูกให้เต้าบอกเพิ่นให้ถือเด้อปู่เด้อ เอาเป็น926พ่อปู่ เป็นตัวเลขที่กลับหลังหันนะครับหรือว่า629 626เป็นสิบอกปู่ ลูกหลานกระเบิงบอกเอ้ เป็นตัวเลขที่กลับหลังหันนะครับ ตัว FC เพิ่นเห็นเป็นตัวใดเอาเบิ่งเอาได้ครับเด้อ FC ทุกท่านครับ เพราะว่าอยู่นี่ปู่แสนคำเพิ่นจะให้เลขธูปแม่นนะครับ ได้ข่าวมาว่าให้เลขธูปแม่นเฮ็ดก็ได้จึงได้เข้ามาตามนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ว่าเข่านะครับ963 369นะครับเพิ่นไปตะเล่น2ตัวเพิ่นก็ได้กันนะครับ เอาในงวดนี้926629นะครับ หรือว่าเพิ่นจะได้ตัวใดอีกมาเข้าไปหาแม่หน่อยน้ำกันนะครับคุณแม่หน่อยนะครับ ก็กราบลาปู่แสนคำแล้วก็เข้าไปหาแม่หน่อยนะครับเนาะสาธุสาธุเด้อปู่ แต่ว่าการจะกลับแล้ว ปู่แสนคำนะครับอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ
ให้เรียบร้อย
ตักหกประตูใส่หัวปนอนใบขันเลขสิออกอยู่ได้นี่ฝันดีไม่แนวใด กับฝันดีฝันว่าหมู่เพิ่นมาเกี่ยวเขาซอย
ครับ
ต้มเขาต้มแจกหมู่เพิ่นอีกนะ ซุ่มมากได้อิ่มได้เต็มสินะ
ครับครับ
เนี่ยเลขตัวนี้
โทษเด้อคุณแม่เอา
จ้า
หมุนมาให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งนำเด้อครับ
แต่ว่าตู่ขอเมื่อวานนี่คิดว่าบ่แม่น
บ่อาจสิเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่หรือเลขหยังก็ได้เลขหน้าซ้ำหลังซ้ำก็ได้ เพราะเอามาเสี่ยงเลขใหญ่หั่นนะ
ในความรู้สึกมันเป็นบ่มัก
ค่ะ เป็นบ่มักรถนะมันได้ไปขายบักไฟเนาะ ไปคืนบักไฟ
เอาไปแจกแล้ว
เพื่อสิ อันบ่ได้สิไปขายแบบเนี้ย
โอ้เสียไปขาย
แต่ว่าข้าวต้มนี่แจกหมู่
จ้า
หมู่เพิ่นมาทำหน้าเนี่ยเสี่ยงเลขตัวนี้
ข้าวต้มเอาไปแจกนี่ถือว่าฝันดีเนาะคุณ
อืม
ฝันดีได้ให้หมู่นะ
แม่เนาะ
จ้า
บ่ได้ตัวบ่ได้เมื่อยไปหาขายนะนี่รถบักไฟอยู่ซั่น
624426นะครับเด้อ
จ้า เนี่ยเลขใหญ่
อันนี้คือรัฐบาล
ครับ
จ้า
มีเลขรัฐบาลนะครับ
รัฐบาลไทยครับ
จ้า
คุณแม่แล้วก็ซับให้หกประตูเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
ครับ
เรียบร้อย
คือสับไม่หนีแล้วคือว่าสิเข้าแท้ละ เพราะว่าฝันดีนะหุ้มเพิ่นบ่ตัวหรอก เพิ่นบ่ค่อยตัวเรานะ
อืม
จ้า
บ่เคยตัวจักเทียนบ่คุณแม่
บัวค่ะงวดก่อนก็ได้อัน963ก็ซับกันเนี่ย
36ประตูอยู่หั่นนะครับ
หกประตูในนี่
นะครับ
มันก็เข้าเลยหั่น
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
งวดที่ผ่านมาหั่น
ครับ
สถิติเนาะ
งวดก่อนหน้านั้นได้ เนี่ย605เขาก็ซับกันในนี่หกประตูเข้า
เข้า 06
เข้า 06ส่วนมากเลขแนวทางอยู่นี่สิเป็นเลขล่างหรือเลขบนส่วนมากสิเป็นเลขล่าง
06ค่ะ เลขล่าง แต่ว่าเมื่อกี้เห็นเข้าบน
นี่งวดวันนึงเขาบนบ่คุณแม่ครับ
เข้าบน เพราะฉะนั้นต้องเล่นเสมอ
เอาไปเล่นให้
จ้า
บ่ให้เลือกที่รักมักที่ชัง
เสมอว่าซั่นคุณแม่แล้วว่าครับโอ้ครับครับ
นะ
ครับชุดนี้นะครับคุณแม่เพิ่นตัด6ประตูออกมาก็มี62
นี่ล่ะ
26 24 42 46 64
นี่เท่านั้น
ที่จริงตัวเลขว่าหลายครับ3คู่3หางครับแต่ว่าคุณแม่เพิ่นกลับให้เรียบร้อยครับ
คันสิความชอบส่วนตัวของแม่บัด
คุณแม่ชอบ
แม่ตัดออกมาอีกเด้
ค่ะ
อ๋อ
4224มันออกแล้วนี่แม่บ่เอาเลยนี่
ครับโอ้ตัดออกไปเลยคู่ครับ2คู่
คือตัดเลย บ่เอานี่
ไม่เอา
ไม่เอาเลยอันนี้แม่สิเด่นนี่เลยนี่
เด่น
6226
จ้ะ
6226นะครับ
ตัว
สิ
โอ
เด่น
ขอเด่นตัวนี้
้เม็ดเดียวครับพี่น้องครับเม็ดเดียว6226
พอล่องลงมากันนี่4664เลยเนี่ย
6226
รองก็4664ว่าสันละว่า
เนี่ย
ตัวรอง
เพราะว่ากับ2442เขาไว้ในจักน้อย
ครับ
ไปสิรู้จักปานนั้นเนาะ
ครับ
เห็นบ่เห็น
อ๋อ
มัน
มันปาน
สอง
ก็ไม่ผู้ใดหูเนาะ
นั้นเนาะเจ๊
6226นี่เป็นตัวเด่นนะครับเด้อ
ตัวเด่นค่ะ
แล้วก็4664นี่เป็นตัวรองนะครับ ส่วน4224นี่ก็ถือว่าให้ตัดออกนะครับผู้ใดชอบก็เอาไปซื้อก็ได้นะครับ
เอาไว้จ้า เอ้า อันนั้นมันเข้าแล้วหั่นน่ะ นะ
อย่างทั้งนี้
โอ้
โอ้มือนี้มีแต่
ยทางกล่องทางนี้ก็งุบลงเลยนั่นไง
เข้าแล้วบาดนี้
เข้าแล้ว
เมื่อนี้พ่อยโสเป็นหยังบ่
เข้าแล้วนะครับ
เต็มเต็มเลยมื้อนี้แม่นบ่
มือนี้
โทรศัพท์มันนี่ไงตุ่มเลย
เมื่อนี้ควันเข้าเบื้องหลายเป็นพิเศษนะครับช่องพ่อสอนะครับ ช่องผมบ่มี
บางที่ภาพมันถืออาจจะบ่ชัดเจนเดี๋ยวแอดสิอ่านให้ฟังครับ62 26 24 42 4664ครับ บ่เป็นหยังให้พี่น้องเพิ่นอ่านเอาครับ
นี่ละ
ขายลอตเตอรี่ครับ
แกเอารถไปไทยเป็นไทย
<laughs>
เขียนรถ โอ้ยหอนหอนหอน
รัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ครับ
แอสออกเสาลงสตอรี่ให้
กับบรรยากาศก็ร้อนจัดนะครับ FC ทุกท่านครับ บรรยากาศร้อนจัดเดี๋ยวเอามาสรุปให้ FC เบิ่งจะเห็นกันหมด ชัดบ่เนาะครับ FC ทุกท่านครับ บ่รู้ว่าจะเห็นชัดกันบ่นะครับ นี่นะครับขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ ของ ปู่แสนคำนะครับ ปู่แสนคำแม่หน่อยปล่อยแล้วนะครับ16 เดือน 6 ปี 65นะครับ ก็คือ642นะครับ642 6226นะครับ6446นะครับส่วน ตัวกันก็คือ24นะครับ แล้วก็มี354นะครับเดี๋ยวจะลงเลขทูปให้อีกนะครับสำหรับเลขทูปนะครับเดี๋ยวนะครับ ทูป926นะครับ926ก็ให้ ตัดเล่นเอาเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับตัดเล่นเอานะครับ FC ตัดเล่นเอา926นะครับเลขทูปของปู่ จุดจุติสารปู่แสนคำนะครับ โดยคุณแม่หน่อยนะครับ นี่ครับ 926 เลขธูปนะครับ ก็สลับ 6 ประตูแล้วก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับทั้งช่องนะครับสนับสนุนให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับ บ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ ส่วนท่านใดที่เห็นแล้วนะครับ อยากจะ เอาไปเที่ยวต่างประเทศ ก็สุดแท้แต่ FC เด้อครับเด้อแต่ว่าทางช่อง ไม่ได้สนับสนุนนะครับ ส่วน 3 ตัวมี 624 354 เลขธูป 926 629 นะครับ ภาพอาจจะบ่ชัดเจนนะครับ ภาพและเสียงอาจจะไม่ชัดเจน เพราะว่าเครื่องฮ้อนอาจจะ บ่ชัดเจนนะครับ บางครั้งเครื่องจะร้อนนะครับ อาจจะบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนะครับ FC ทุกท่านครับ สิละครับ เครื่องราคาถูกเนาะครับเนาะกล้องราคาถูก ทุนยังบ่หลายนะครับ ก็อาจจะบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ถ้าได้โชคได้ชัยก็คงจะได้เปลี่ยนกล้องตัวใหม่นะครับ ให้ชัดเจนขึ้นกว่านี้เพราะว่า FC จะได้ เบิ่งแบบง่ายๆเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ก็อย่าลืม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดแชร์ก็ขอให้ได้กดไลค์ขอให้รวยนะครับ กดทั้งแชร์ทั้งไลค์ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ ได้รางวัลใหญ่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ทางช่อง ทองใสพารวยและ 598พารวยความลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม